เอาแล้วครับวันนี้จะมาดูวิดีโอ
วิดีโอนะ อ่า เราทักทายกันหน่อยประจกประจกประจก เดี๋ยวทำการ ทักทายวีโก้สุดหล่อ
ไปดันดันไปดันไป
ดันดันดัน
สามช่าหน่อยครับ
ฉายข้างนอกเลย
ไม่ถึง
หมดออกดิ
ไอ้ ดูนะครับดูแม็กข้างหน้า
ตามไปอีก
สิบล้อเอาด้วย ดูนะครับดูข้างหน้ารถนะครับฝาโปร่งดำ ข้างหน้าติดมันทุกเม็ด
ใครเจอทักเลยครับวันนี้ลั่นครับลั่นครับ
เจอแล้วครับทักเลย
บอกมือบอกปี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 
ทะเบียนเก้าห้าเก้าสามครับจำไว้วีโก้
บอกมือบอกปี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 
เอาอีกเอาอีกเอาอีก ดูครับที่ลมลมหมดครับลมเสียงแบบนี้ นี่ครับเสียงลมหมดเสียงลมหมด
พอพอปิดปิด